สนามนี้อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ บางคนบอกว่ารอในกลุ่มเหมาแล้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ป้ายขับเบอร์สามครับผม น้อยหน่งเบอร์สิบสี่นะฮะ ไกลๆอยู่โน่นเลยป้ายปลายนะฮะ มาแล้ว สามสิบเอ็ดกุมภาไม่มีนะฮะ อ่าจบแล้วนะฮะ ส่งคืนรถแล้ว ไม่คือเราก็แพลนไว้ว่า เดือนนี้มันน่าจะมี หลายๆวันหน่อยเพราะว่าเราก็ทำทำ เราทำงาน แล้วก็แพลนเวลาไว้ ดันลืมไปว่าเดือนนี้มัน <laughs> ไม่ถึงสามสิบวัน ยี่สิบเก้าก็ยังไม่ถึง พอจบยี่สิบแปดปุ๊บอ้าววันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเอาเราต้องไปงานต่อ พอดีนั่งคุยกับปายเขาเลยแซวนะ <laughs> ถึงยี่สิบแปดแล้วครับถึงยี่สิบแปด วันนี้เป็นตากล้องครับ พอดีออกมาหาพ่อจัดงานคอนเสิร์ตวันที่ยี่สิบห้า กุมภานี้นะครับ ก็เลยแวะมามามากินกาแฟแล้วก็พอดีน้องก็มาเจอ โกคาร์ทก็เลยอยากจะขับนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะขึ้นมานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ น้องอยู่ข้างล่างแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็จะขึ้นมา ตอนนี้อากาศเย็นพอดีครับ ไม่หนาวมาก ฝากด้วยนะครับ พรุ่งนี้ยี่สิบสองงานเฮียสุทินครับ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าล็อกนะครับ แล้วก็ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้สิ่งเรคคอร์ดเราด้วยนะฮะ เอามาแล้ว สนุกไหมครับ
เป็นไง เป็นไงผมผมขอเมื่อกี้โชว์ skill
สุดยอดเลยครับ
ยอดครับยอดครับแต่หลุดโค้ง
มือผมครับ
ศูนย์เขาบอกศูนย์สามต้องเข้าแล้ว
ทำไมอ่ะ
หลุดวะ
รถเบอร์อะไรอ่ะ
เขาก็ใส่สังเกตวะ
เราไม่ได้สังเกตชื่อรถเลยนะครับเมื่อกี้
ไอ้เบอร์ ไอ้เบอร์มันก็อยู่อยู่ข้างหน้าไง เบอร์รถก็
โอ้เบอร์อยู่
สัง
อยู่ข้างหน้า
ข้างหน้า
รู้รู้แต่ว่าเป็นสีเขียว
เนี่ย ครับเดี๋ยวผมผ่อนไปแป๊บนึงนะ
ของปลายปลายศูนย์สามนะครับ ของน้อยโหน่งหนึ่งสี่ไม่รู้ใครจะแม่นกว่ากัน
อยู่ อยู่
ถ้าสมมติถ้าสมมติถูกมาต้องไปซื้อบัตร stream ไลฟ์สิงห์เรคคอร์ดนะครับ
ยี่สิบห้านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่อยู่ในเหตุการณ์มั้งครับ อยู่ครับตอนนี้ก็อยู่
อันนี้น่ารักมากดูน้องตัวเล็กจะไปแล้ว
อืม
นี่เหรอ
อ๋อเออ
มีน้องๆตัวเล็กด้วยนะฮะ
สงสัยเออสงสัยอยู่สองคนไม่เอาไปนะ
รอในกลุ่มแล้วครับหมอขอบคุณมากนะครับ
โอ้สองคนเนี่ยเอาไปครับ
อันนี้ครับอันนี้ขอเพื่อนสองคน
อืม
บ๊ายบาย แอบไปแล้ว
หมวกกันน็อกใส่ว่าไหนนะ
อ้าวมีตัวเล็กด้วยฮะ มีตัวเล็กด้วยครับ ค่อยๆนะฮะ ระวังระวังครับ
โอ้เหนื่อยมากเลย คือรถแรงมากแรงมากเหยียบมาเหยียบยังยังต้องผ่อนเลยเมื่อกี้
มองปกติอะเที่ยวหรือเที่ยวเที่ยวเคยเด็ดอะว่าได้ควันในเที่ยได้
แมนเหยียบอย่างเดียวเนี่ย
ได้เหยียบแม่งเดี๋ยวได้เหยียบสุดตีนแต่ว่านี่วัดวัดท่านในสุดมาเลย
วันนี้มาประเดิมก่อนเพื่อนครับเพราะว่าเรามาหาโล ในการจัดพ็อปนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปเราจะเอาแก๊งหำหวานมาดวลกันทุกคนเลยอ่า
เพราะว่าอย่างไงเราก็ได้เปรียบเพราะว่าเรารู้ลายสนามแล้ว
เรารู้ลายแล้วเมื่อกี้ ดาบเงินว่าไงดาบเงินมันสิปิว
เออบางช่วงนี่หลุดไปหลายเที่ยว
เออ
นี่นี่มันมาชอบมาสะบัดตรงนี้เลย
แต่ตอนนี้ถ้าเหยียบปุ๊บมานี่ไม่สะบัด แต่ตอนรอบสุดท้ายสะบัดนิดหน่อย ยังไงก็
นี่ใครสวัสดีอ่าฝากฝากครับ
ฝาก ฝากคอนสิงห์เรคคอร์ดในวันที่ ยี่สิบห้า ด้วยนะครับเราจะมาในธีม สิงห์เรคคอร์ดไวจับนี่เราจะพาทุกท่านโลดแล่นในยุค เก้าสิบแล้วกันครับจะมาในธีม ในธีมการแต่งกายในยุคนั้นด้วยอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมเราจะมีกิจกรรมในการเขาเรียกว่าประกวดด้วยนะครับว่า ใครแต่งตัวมาถูกธีมแล้วมันมันโดนใจไวโจไวจ้าพวกเรา
มีรางวัลให้
ฮะ
มีรางวัลให้ไหม
รางวัลมีสิครับ
อืม
มีรางวัลให้อยู่แล้วแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากคอนสิงห์เรคคอร์ดในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้บัตรหน้างานยังเหลืออยู่ประมาณ ร้อยใบ
น่าจะประมาณนั้นครับ
ครับผมแต่เขาเปิดไปแล้วเปิดระบบแล้วตอนเที่ยงนะครับเป็นช่วงบอกแล้วนะครับยังไงก็ฝากบัตร stream live ด้วยนะครับสามารถเข้ากลุ่มได้แล้วนะครับไว้เจอกันครับ
เอาฝากฝากเจ้าบัดนี้เนี่ยฮะที่เจ้าบัดนี้เนี่ย
อืม
ฝากมีงานพรุ่งนี้เรามีงานเฮียสุทิน ยี่สิบสองสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าล็อกนะครับงานเฮียสุทินพรุ่งนี้เจอกันที่ ที่โรงเหล้าเนาะ
อ่าใช่ครับลุงเล่า
อ่าที่ที่โรงเหล้าแล้วก็ ฝากอีกงานใหญ่ก็คืองานคอนเสิร์ตบ้านสิงห์เราวันที่ยี่สิบห้างานสิงห์เรคคอร์ดนะครับ
อ่า
เก้าศูนย์ไว้จับ
ใช่ครับเก้าศูนย์ไว้จับแน่นอน
แต่งตัวแบบ วัยรุ่นยุคเก้าศูนย์มานะแล้วก็เราก็จะมามาสนุกด้วยกันนะครับ
ใช่ครับผม
มาโยกมันด้วยกัน
ใช่ครับ โยกแล้วโยกก็ได้ก็ได้
อ่า อ่ะ
ถ้ามาหน้างานไม่ได้ก็ live stream นะครับ
นี่
ยังไง
อ่ามาอ่า
รับรองความมันแน่นอนครับสิงห์เรคคอร์ด ขอบคุณมากคร
เออ
ใช่ครับแล้วพบกันคัรับ
ับขอบคุณคร บ